ตอบจากอินทรี3เปลี่ยน 28เดี๋ยวจะให้ชุดสนับสนุนเข้าไปช่วยเหลือ จกตถูกว19ประจำแนวประจำแนว ชุดทีมพร้อมชุดทีมพร้อม ครับเมื่อกี้จกตได้วอนะครับพวกเราได้ฟังแล้วนะครับมีเหตุว19นะครับในพื้นที่จกตยิงเข้าฐานปฏิบัติการแต่ตอนนี้กั้นคนร้ายอาจจะ เลี่ยงเข้ามาเขาบูโดนะครับเดี๋ยวให้ดำเนินการกับจกตนะครับที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับให้หัวหน้าชุดนะครับไปที่ B1 นะครับเอาเชิญ
เอาไป ขออนุญาตพิทักษ์บูโดจากชบขี้คายสถานการณ์เปลี่ยน ขอทราบตอนนี้คนร้ายมุ่งหน้าทางไหนเปลี่ยน พื้นที่ข้างหน้า หยุดหน่วย ขออนุญาตบุกพิทักษ์บูโดจากชุดที่คายสถานการณ์เปลี่ยน ตอนนี้ชุดที่คาย24นี้กำลังตรวจสอบพื้นที่เปลี่ยน ว2 ว8เนี่ย ขบวนเป็นหน้ากระดาน พื้นที่ข้างหน้า ขออนุญาต6พิทักษ์บูโดจากชุดที่คายสถานการณ์เปลี่ยน
2 เปลี่ยน2
24นี้ชุดที่คายสถานการณ์ทำการตรวจสอบว่าข้าศึกน่าจะถอย ขึ้นเขาแล้วเปลี่ยนว2 ว8เปลี่ยน ขออนุญาต6อินทรี3จากชุดที่คายสถานการณ์เปลี่ยน
2เปลี่ยน
ว24นี้ชุดที่คายสถานการณ์เข้าทำการตรวจสอบพื้นที่โดยรอบเหตุรุนแรงขึ้นเขาไปแล้วเปลี่ยน
2 8เปลี่ยน
ชปจยุทธที่1ให้ตั้งด่านแถวปาเซนะ สกัดกั้นนะครับตรวจรถทุกคันแดงทุกชปที่ว4ให้ควบคุมพื้นที่รอสนับสนุนจากหน่วยเหนือต่อไป
ว2 ว8
ชป1 28รับกระสุนครับ ชป2 28รับกระสุนครับ